ตัวนี้
แล้ว ผ่อนตกอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาท
6,000 กว่าบาท ลูกค้าเงินเดือนสตาร์ทเริ่มต้น 15,000 บาท เป็นเจ้าของคันนี้ได้ ซื้อคนเดียวได้เลย
ถูกต้อง แน่นอนว่าลูกค้าหลาย ๆ ท่านก็คุ้นหน้าคุ้นตาดีนะคะ กับตัวของ Toyota Vios นะคะซึ่ง Toyota Vios คันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นเครื่อง 1.5 ปี 14 นะจ๊ะ ราคาอยู่ที่ 379,000 บาท
379,000 บาทเนาะนี่เลยเดี๋ยวเราให้ดูหน้าตาของเขาอีกที่หน่อยเนาะโฉมใหม่ก็เรียกได้ว่าตัว
ต้อง
New Vios เลย นี่กระจังหน้าใหม่
ใช่แล้ว ถูกต้อง
โครเมียมนี่เลย แล้วก็ไฟของเขานี่เลยค่ะข้างหน้าของเขาโฉมใหม่กระจังหน้าของเขาจะเป็นนี่เลย
ใช่แล้วค่ะ
สีดำด้านคือใหญ่มากนี่เลยให้ดูไฟตัดหมอกคือตรงเนี้ยมีครบหมด เพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัว S เนาะเป็นคือตัวท็อปสุดนั่นเองมาดูในส่วนของยางค่ะ โอ้โห ยางใหม่ล้อแม็กสวยเนาะล้อแม็กเป็นสีเทาคล้ายๆสีเทาไฮเปอร์เนาะ
ใช่แล้วจ้ะ
ยางอันนี้ปี 2019 ยางขอบ 16 ยางใหม่มากใช้งานได้ยาวเลย ไฟเลี้ยวของเขาบนกระจกมองข้างนี่เลยค่ะ แล้วก็ขอบยางประตู แล้วก็รูปทรงของเขาจะสวยจะโฉบเฉี่ยว หน้าตาของเขาก็จะคล้ายๆอัลติสเนาะมือจับเป็นโครเมียมแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นสีบรอนซ์เงินเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
สีที่ทำความสะอาดได้ง่าย สีที่ใหม่อยู่ตลอด ข้างหลังกว้างมาก
มุดไปอยู่ด้านหลังเลย มุดต้องลองมุดดูฮะ
ใช่ อะไหล่แม่แรงอุปกรณ์ทุกอย่างครบหมด
กว้างนะบอกก่อน
แต่แค่เพียงเรายังไม่ได้ทำความสะอาดเนาะยังไม่ได้จัดแจงยังไม่ได้แบบว่าเรียบร้อยสักเท่าไหร่ แต่เราให้ดูแบบสภาพเดิมๆเลยอ่ะเดี๋ยวให้ดูหน่อย
ใช่แล้วจ้า
นี่เลยค่ะ ฝาท้ายเดิมๆน็อตไม่เคยขยับนี่เลย คืออาร์คเดิมมาก รถสวยมาก กิฟทุกตัวยังมีครบอ่ะนี่ให้ดูประมาณนี้ กุญแจรีโมทของเขาก็จะคล้ายๆคัมรี่นะคะ นี่เลย คือกุญแจรีโมทดอกใหญ่นะคะ
ค่ะ
เป็น keyless เลย
ดอกใหญ่เลย
แล้วก็จะมีปุ่ม
เป็นพุชสตาร์ทเนาะ
push start แล้วนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเราสตาร์ทให้ดูเนาะ
เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูเลยนี
นี่
่
เป็นปุ่ม push start แล้ว แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยของเขาก็จะเป็นนี่เลยค่ะ 3 ก้านออกแนวสปอร์ตนิดๆนี่ แล้วก็จะมีปุ่มควบคุมฟังก์ชันเนาะทุกอย่างครบ แล้วก็จะเป็นของในส่วนแอร์นะคะแอร์ของเขาก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนะคะ นี่เลย ปุ่มกลมๆตรงเนี้ย เนี่ยเป็นปุ่มแอร์ปรับดิจิตอล แล้วก็จะมี USB AUX วิทยุ CD คือทุกอย่างใช้งานฟังก์ชันทุกอย่างก็คือเหมือนที่บอกไปเนาะ Toyota
ถูกต้องพี่
ฟังก์ชันออปชันใช้งานง่าย ไม่จุกจิกเนาะอะไรหาง่ายค่า maintenance ถูกเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ
ค่ะ
เบาะกันบ้างค่ะน้องอ้อม
จ้ะพี่
คือเบาะของเขาเป็นคล้ายๆแบบออกกำมะหยี่นะคะ
ในโอ้โหบอก ใช่
นี่เป็นกึ่งกำมะหยี่แล้วก็จะเป็นสี two-tone ออก
ตัดฟ้าพี่ตัดตะเข็บฟ้านิดนึงสวยๆ
ใช่ขอบตะเข็บเบาะจะเป็นสีฟ้า
อือหือ
นี่เลย แล้วก็จะเป็นลาย อันนี้ก็จะเป็น standard จากโชว์รูมเลย
ใช่แล้วค่ะ
คือเบาะตึงสวยมาก เป็นเบาะผ้าเนาะ ถ้าเราออกไปอยากได้เบาะหนังเราไปหุ้มใหม่ได้
ใช่พี่
หุ้มใหม่ หรือว่าเป็นแบบว่าหุ้มเข้ากับเบาะตัวนี้เลย เวลาเราเบื่อเบาะหนัง
อืม
เราก็สามารถดึงออกเราก็ยังได้เบาะตัวนี้ที่มันยังใหม่อยู่ ยังใช้งานได้นานๆอยู่
โอ้โห
เดี๋ยวเรามาดูหลังคาดูแบบใหม่มาก นี่
ใหม่ทุกอย่างเลยอะพี่หนูว่าปี14แล้วรถสภาพแบบนี้ราคาประมาณนี้อ้อมว่าไม่ได้แรงขนาดนั้นพี่แล้ว
ค่ะ ตัวนี้
ผ่อนตกอยู่ประมาณ6,000 กว่าบาท
6,000 กว่าบาท
อืม
ลูกค้าเงินเดือนสตาร์ทเริ่มต้น 15,000 บาท เป็นเจ้าของคันนี้ได้ ซื้อคนเดียวได้เลย
ถูกต้อง
ตัวนี้ก็ผ่อนสูงสุด 84 เดือน
อือหือ
ถ้าลูกค้าจะผ่อน 84 เดือน ลูกค้าจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ก็คือผ่อนสบายๆเนาะ
เยี่ยมไปเล
ฟรีดาวน์จัดเต็มอยากได้รูปแบบไหน
ย
อยากได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ลูกค้า คอมเมนต์มา
ใช่เอาง่ายๆไปเลย
เข้ามาดูเงื่อนไขเรา
โทรหาพี่ปุ้ยกับโทรหาอ้อมนะคะเดี๋ยวเราช่วยดูแลคุณลูกค้าเองเนาะไม่ต้องกังวลเลยนะคะจะหลับจะหลับ
เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกับน้องอ้อมหน่อยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
Vios นี่อ่ะพี่ดันมาสุดๆเลยอ่ะเนี่ยคือสุดแล้วนะดันสุด
อ่ะ จ้ะ นี่เลย
อ่ะสมมุติว่าดันสุดอันนี้ดันสุดข้างหน้า
ค่ะ
แล้วถ้าดันสุดมาข้างหลังอะพี่
ถ้าพี่ดันสุดมาข้างหลังเนาะประมาณนี้
อ่ะดันสุดไปข้างหลังเลยมาประมาณนี้
นี่เลย
นี่ยังนั่งสบายอยู่เลยนะ
โอ้ย
เอาตรง
แบบ
โคตรสบายอ่ะ
วันนี้ปุ้ยกับน้องอ้อมต้องขอฝาก2คันนี้ไว้ด้วยเนาะแล้ววันนี้เรา2คนต้องลาไปก่อนเนาะแล้วก็มาเจอเราใหม่นะคะ
ใช่ค่ะ
ในรอบบ่าย 2:30 นะคะสำหรับปุ้ยแล้วก็น้องอ้อมวันนี้เราขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ